สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำหมูสับต้มบ๊วย ใส่วุ้นเส้นเนาะผมผมจะใส่วุ้นเส้นด้วยทานได้เลย น้ำเดือดผมจะไม่ได้ใส่ซุปไก่ก้อนนะ เอาที่เราชอบอะครับ ผมจะไม่ค่อยใส่พวกนี้เท่าไหร่เออแล้วก็ ใส่หมูหมูบดลงไป ผมจะซื้อหมูเกรด เอ มา หมูเกรด เอ ก็คือจะเป็นหมูที่มันน้อยหน่อย แล้วก็มาโขลก โขลกกระเทียม แล้วก็พริกไทยดำลงไปคลุกรวมกันแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว อืม แค่นั้นเองครับของผม ก็รอให้เดือดสักครู่หนึ่ง พอเดือดแล้ว ก็ เรียบร้อยง่ายๆครับก็จะใส่เนื้อบ๊วยลงไป ถ้าใครมีต้นหอมจะใส่ต้นหอมก็ได้นะครับแต่ ผมจะทำตามที่ของในตู้เย็นมีเนาะ อยากทานอะไรก็ทาน ครับโอเคก็ใส่เนื้อบ๊วยลงไป มันจะรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงกลิ่นหอมมาละ แล้วก็ใส่น้ำบ๊วยลงไป เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวๆหน่อยนึง เร่งไฟนิดนึง อืมโอเค ก็เปรี้ยวๆหน่อย ผมใส่บ๊วยแค่สองลูกนะครับ มันจะไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ใส่ ซอสฝาเขียวนิดนึง เพราะว่าจะมีรสชาติของกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำออกมาจากเนื้อเนื้อหมูสับเนาะเพราะผมคลุกลงไป โอเคผ่านแล้วครับหอม เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปครับเพิ่มหนึ่งสองสองเล็ก แล้วก็ปิดแก๊ส แช่ไว้แป๊บหนึ่งปิดแก๊สปิดฝา ถ้าใครจะมี ต้นหอมผักชีก็เอามาโรยได้นะครับแต่วันนี้ผมไม่มีต้นหอมผักชีก็เลยทำแค่นี้ โอเคกลิ่นหอมมากเลยครับอืมแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ววุ้นเส้นก็นุ่มละสุกเรียบร้อย แล้วก็เทใส่ชามทานได้เลยจะทานกับข้าวก็ได้นะครับหรือจะทานเปล่าๆก็ได้ โอเค รสชาติกลมกล่อมแล้วครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ